สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวตัว Antigen Test Kit นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะนะคะ นวัตกรรมตัวนี้นะคะเจ๋งมากค่ะ เพราะอะไรเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Antigen Test Kit แบบใช้น้ำลายนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ให้ผลภายใน ห้าถึงสิบห้า นาทีค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นถาดที่ให้มากับในเซตนะคะ เราก็สามารถใช้ น้ำลายของเรานะคะ ก็คือวิธีการก็คือเหมือนกับเราคายเสลดนะคะ ลงไปในถ้วยใบนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรารีวิวเราขอใช้น้ำเปล่าธรรมดาก่อนนะคะ ใส่เข้าไปให้เต็มๆเลยนะคะ อันนี้ เนื่องจากแท่นเทสตัวนี้นะคะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดฝาออกมาค่ะ และเราเอาตรงนี้นะคะเป็นปลาย ที่จะเป็นตัวโฟมนิ่มๆนะคะ จุ่มเอาไว้ นะคะ ซึ่ง ตัวน้ำลายของเรานะคะ ก็จะทำปฏิกิริยากับตัวนี้นะคะ ใส่ให้ชุ่มๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้อยเกินไป มันจะอ่านค่าไม่ได้ค่ะ แล้วเห็นไหมคะ น้ำก็จะเริ่มขึ้นมา ข้างบนนี้นะคะ เพราะมันดูดน้ำขึ้นมาค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นขีดนะคะ ถ้าเราปลอดภัยจากโควิดนะคะ ก็จะขึ้นที่ขีด C ขีดเดียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรามีเชื้อโควิดอยู่ในลำคอของเรานะคะ ก็จะมีขีดอีกขีดหนึ่งบางๆขึ้นที่ตัว T ด้วยค่ะ ห้านาทีผ่านไปค่ะ อ่า ขีดก็จะขึ้นมาที่ตัว C นะคะ แปลว่าเรารอดค่ะ ทะดา ค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ White Test นะคะ ก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่ช่องทาง Facebook ของเรานะคะ Tonic Brand Shop นะคะ หรือว่าใน ไลน์ แอดนะคะ และก็เรามีจำหน่ายใน VMall ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ